สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองห้อง InterKids 3A ทุกท่านนะคะ คุณครูอีฟเองค่ะ วันนี้จะมาแนะนำตัวกับผู้ปกครองทุกๆท่านให้ทราบว่า คุณครูเป็นครูประจำชั้นของห้อง InterKids 3A นะคะ แล้วก็จะมาแนะนำหนังสือแล้วก็มาทักทายผู้ปกครองทุกๆท่าน ทักทายนักเรียนทุกๆคน จะได้ไม่ลืมหน้าลืมตาคุณครูนะคะ เพราะว่าเราอยู่ในช่วงของโควิด -19 กันพอดีนะคะ ทุกคนต้องเป็น social distance ถึงจะให้เว้นระยะห่าง แต่เราไม่เคยห่างจากผู้ปกครองนะคะ ซึ่งห้อง 3A นะคะ จะมาแนะนำหนังสือที่เราใช้เรียนในห้องเรียนนะคะ อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งที่เราจะใช้เรียนและก็เป็นส่วนหลักนะคะที่ทางโรงเรียนให้ ซึ่งเล่มแรกนะคะจะเป็น Science นะคะ เป็นวิทยาศาสตร์นะคะ คือเนื้อหาข้างในคำสั่งจะเป็นภาษาอังกฤษหมดนะคะ แล้วก็เล่มต่อมาก็จะเป็น Math นะคะ Math ก็จะเป็นคำสั่งเนื้อหาเป็นภาษาอังกฤษเช่นเดียวกัน แล้วก็จะมี Surrounding around us นะคะ เนื้อหาก็จะเป็น ภาษาอังกฤษเช่นเดียวกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นเราไม่ได้เรียนนอกเหนือจากหลักสูตรของเราที่มีนะคะ และทีนี้คุณครูก็อยากจะสอบถามผู้ปกครองว่า ถ้าคุณครูจะทำเป็นวิดีโอสอนเพื่อให้เราได้ใกล้กันมากขึ้นในระหว่างที่อยู่ในยุค โควิด -19 นี้จะให้ผู้ปกครองให้ความเห็นว่าอยากจะเรียนกับคุณครูโดยให้คุณครูทำเป็นวิดีโอหรือว่าจะเรียนผ่านโปรแกรม Zoom ถ้าผู้ปกครองเรียนผ่านโปรแกรม Zoom นะคะ เราจะได้เจอหน้ากันสดๆ แต่คุณครูจะได้กำหนดเวลาเรียนให้ แต่ถ้าไม่สะดวก ก็ไลน์เข้ามาได้เลยนะคะว่าอยากให้อัดเป็นวิดีโอ ซึ่งหนังสือและสื่อการสอนของครูอีฟมีพร้อมนะคะ ไม่ว่าจะเป็น flashcard ที่คุณครูเตรียมเพื่อที่จะสอนสำหรับเด็กๆ เป็นการทบทวนก่อนที่เราจะเปิดเรียนวันที่ 1 กรกฎาคมนี้นะคะ แล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ